เสียงอะไรวะ What the fuck สรุปเรื่องราวอัปเดตเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา เปิดมาพี่ลิงของเราเนี่ยมันก็นอนแผ่ร้องแอมาเลย วันเนี้ยเหมือนมันมาคนเดียวนะ สงสัยเพื่อนมันเลิกคบไปละ แกล้งมันเยอะเกินไอ้อ้วนอะ ไอ้ลิงมันจัดดิสโก้มาให้ก่อนเป็นออเดิร์ฟเรียกน้ำยุ่ย เอ้ย ย่อย แล้วดีเจนี่มันมาอีกอะขาประจำนะมึงเนี่ย มาโยกทุกอาทิตย์เลย แล้วสงสัยไอ้ลิงมันเบียว Squid Game อะเอานกฮูกมาเล่นโกโกวาคิมิสึนิดาเฉยเลย ใครมันจะปัญญาอ่อนไปเล่นวะ A E I O U สักพักมันก็จัดฟ้าผ่ามาพร้อมกับ Space Travel แล้วอยู่ๆไอ้ลิงมันก็แยกเงาพันล่างมาปาระเบิด พร้อมกับแอด lollipop มาให้ 3 อัน เหลือกล่องอยู่ 4 กล่องนะครับผม ทุกคนมาลุ้นกับผมนะครับ เอาเนี่ยไป พริกหมูหมูพริก ไปละหนึ่งพริกหมูหมูพริกมาละสอง ตึง ลูหลูบาบ อันสุดท้ายครับ ปังทีเผลอหลูบาบนะครับ บ้านมึงอะครับ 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 ลูกพี่ลิงโผล่มาปาระเบิดอีกรอบแต่รอบเนี้ยให้เป็น Master Sprinkler แล้วก็แถม black hole มาให้อีกเบาๆ ก่อนที่ของจริงอย่างอุกกาบาตยักษ์จะตกลงมา รีบไปตามไซตาดิวมาด่วนเลย ฮะ จะตกลงมา ใส่สวนฉันซิ เจ้าบ้า สงสัยลิงมันโกรธที่แซวมาเรื่องแครอทคลิปที่แล้ว รอบนี้มันเลยจัดแครอทมาให้1,000 ต้น แล้วเหมือนมันประชดอะมันบอกว่าเสาร์หน้าจะใส่มาให้สัก10,000 ต้น พ่อมึงเถอะ ไอ้เหี้ย10,000 ต้น มันจะมาถมบ้านพ่อมันเหรอ สักพักฝนขี้ตกลงมา เพราะว่าแก๊งหุ่นยนต์เกย์อวกาศที่บุกโจมตีชาวโลก รอบนี้มันมาพร้อมกับลูกพี่ลิงมือปาระเบิดอันดับหนึ่ง มาทั้งทีมันให้แค่ Burning Bud ก่อนแวบหายไป มันก็แวะมาเบียวตัดผ่าตอมหั่นไก่โชว์ไปหนึ่งที และต่อด้วยภูเขาไฟระเบิด พร้อมกับแอดอมยิ้มกับแกนไลน์มาให้ เอ้ย แกนมาสเตอร์สักพักมีดีเจออกมาโยก แล้วก็มีแผ่นดินไหวพร้อมกับซอมบี้ขุดดินขึ้นมา น่ะสวนกูเป็นโลหมดละ สงสัยลิงมันคงไม่มีใครคบแล้วจริงๆอ่ะ ถึงขั้นเอาลุงร้านเมล็ดมาเป็นดีเจละไล่ลิงมันเบียว Squid Game เปล่าวะ เอานกฮูกโกโกวามาสองรอบแล้วนี่ อยู่ๆมีอะไรไม่รู้โผล่ขึ้นมาให้โดดๆขึ้นไปอ่ะ ระดับราชา obby ตัวแข่งทีมชาติ Roblox อย่างไอ DewX อ่ะ มันไม่มีพลาดอยู่ละ สุดท้ายได้รางวัลมาเป็น jump pad และในที่สุด ก็เปิดตัวอีเวนต์ใหม่อย่างเป็นทางการ เอาเลยครับ หลังจากอัปเดตมานะมีอะไรมาใหม่บ้างนะผมก็จะเป็นอีเวนต์ใหม่คือ ปลูกต้นถั่วนะครับกับนี่เรามีของใหม่เว้ย Garden Guide ฮะมีอะไรวะมี achievement นะครับ อะไรอ่ะเลี้ยงเอาเป็น common achievement ให้ทำอะไร cooking อะไรวะ Kiss Cosmetic คือทำอาหารนะครับ ก็คือแบบว่าเหมือนเป็นภารกิจอะไรแค่ feel แบบภารกิจประจำวันอะไรหรือแบบภารกิจ ในบอร์ดอะไรเงี้ยครับ อันนี้คือแบบไกด์แล้วก็มีบอกอะไรอ่ะ คือเลเวลอะไร daily อ๋อ quest ที่ทำ quest ประจำวัน แล้วก็มีพืชนะครับ พืชที่แบบเราเคยปลูกเราเคยได้มาในตัวอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะมี สัตว์เลี้ยงเหมือน feel เหมือน อะไรอะทุกคนเคยเล่นโปเกมอนไหมโปเกเด็กอะเอออย่างนั้นอะ แบบเราเคยจับตัวไหนมาเคยมีสัตว์ตัวไหนอะไรเงี้ยมันก็จะมาขึ้นในนี้แล้วทีนี้เราอ่าน skill ได้ โดยที่แบบไม่ต้องปล่อยสัตว์ลงไปถ้าแบบเราลืมเอ้ย skill นี้ทำอะไรได้นะ เปิดอ่านได้เลยสมมติผึ้งตัวเนี้ยเนี่ยเปิดอ่านได้เลยนะครับ แล้วก็ ต่อไปเป็นไอ้นี่ เป็นปลูกถั่วนะครับอีเวนต์ปลูกถั่ว ถามว่า อีเวนต์ปลูกถั่วใช่ไหมถามว่าเล่นยังไง นะครับ ก็นี่นะครับนี่ครับ ตรงนี้นะผม <coughs> มาดูที่ตรงนี้นะครับว่ามาดูความต้องการของมันตรงนี้ว่ามันต้องการอะไรนะครับ looking for picky plant คือผลไม้ที่มีหนามนี่ไงผมเตรียมมาแล้ว อะไรวะ spike mango มีหนามครับ นี่เอาเลย feed ปึ้งเอาไปเลยได้ห้านี่ไงได้มาห้า ประมาณนี้เลยถ้าเกิดเราแบบทำผ่าน1เวลก็จะได้ของรางวัลนะครับ ประมาณนี้สำหรับ อีเวนต์ใหม่ ซึ่งผมยังไม่รู้นะว่าของรางวัลใหม่มันมีอะไรบ้างอะ่ะ มันไม่มีบอกนะ ไม่รู้ว่าดูได้ยังไงบ้าง มันไม่มีบอกนะครับ แล้วก็มีแพ็คมาใหม่นะครับผมแพ็คมาใหม่ แพ็คมาใหม่จะมีอะไรอ่ะ ดอกไม้ มีเห็ด อันนี้มะเขือม่วงเหรอ เฮ้ยมะเขือม่วง อันนี้คุ้นๆนะ เหมือนเคยเห็นนะมันเหมือนคล้ายๆอันเก่าเลยว่ะ แล้วก็อันเนี้ย เหมือนหนวดปลาหมึกอะ่ะ เหมือนไอตอนอีเวนต์อะไรวะ เหมือนตอนของอีเวนต์พระจันทร์เลยคล้ายๆกันเลยอะ รูปร่างคล้ายนะครับ อันนี้คือ อะไรสักอย่างเหมือนมะเขือ เหมือนมะเขือเลย <laughs> เหมือนจริงนะครับ และนี้มีสำหรับการันตีสำหรับสายเติมเหมือนเดิมนะผม อันนี้ผักลุง ผักลุงเหมือนเดิม สำหรับ rainbow สายเติมนะครับ มีการันตี 125 ครั้งกับ 100 ครั้งออก 0.5 ส่วนตรงนี้ยังเป็นแพ็คเก่านะครับสำหรับแพ็คสัตว์ยังเป็นแพ็คเก่าอยู่ มีประมาณนี้นะผมสำหรับอัปเดตให้เรามาสังเกตนะครับ ที่ไอตัวเนี่ยไอผมปัดเป๋เนี่ยว่ามันต้องการอะไรนะครับ อย่างสมมติว่าตอนเนี้ยมันต้องการพืชเขตร้อนใช่ไหม พืชเขตร้อนก็เป็นพวกมะม่วงกล้วยอะไรพวกนี้ครับแตงโม ทุเรียนนะครับ เนี่ยให้เรามากดอันนี้นะครับ กดถ้ากดอันที่2อ่ะ มันก็คือมันจะเอาแค่ผลที่เราถือนะครับ แล้วก็ไปใส่ให้เป็นแต้มให้ตัวต้นถั่วนะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดกดอันที่3มันจะเอาทั้งตัวเราไปเลย ทุกอย่างที่เรามีนะครับผมเนี่ยก็จะไปรวม เพื่อแบบได้ ให้ต้นถั่วมันโตเร็วขึ้นนะครับผม และสำคัญเลยนะครับสำคัญเลยนะ อีเวนต์นี้เราไม่จำเป็นต้องทำคนเดียวครับ ทุกคนในเซิร์ฟสามารถช่วยกันได้ ทุกคนสังเกต scoreboard ตรงนี้ เนี่ยอย่างน้องคนแรก 76 แต้ม ผม 72 แต้มเนี่ยช่วยกันมันก็จะไปรวมกันอยู่ตรงกลางนะครับ นี่นะครับทุกคน เมื่อเราใส่จนครบแล้วนะครับ ต้นถั่วมันจะโตขึ้นมา แบบนี้เลยนะครับผมประมาณนี้ให้เราเนี่ยทำการ ปีนขึ้นไปที่ด้านบนเรามีเวลา 20 นาทีนะ เพื่อปีนขึ้นไป เพื่อแบบซื้อของอะไรพวกเนี้ย ขึ้นไปนะครับ เนี่ยและอีกอย่างนะครับ ระหว่างทางทุกคนจะสังเกตเห็นแสงเขียวๆนี่ไหม มันไม่ใช่แสงธรรมดานะ ทุกคนสามารถเก็บ แล้วมันคือของรางวัลนะครับ คือเมล็ดอะไรต่างๆของรางวัลอ่ะ มันไม่ใช่แค่มีแค่เมล็ดนะ มันมีอย่างอื่นด้วยเนี่ยอย่างเงี้ย เมื่อกี้ผมได้เมล็ด เนี่ยผมได้เมล็ดถั่ว ต้นถั่ว มันมีอย่างอื่นด้วย เนี่ยของโคตรดี เนี่ยข้างล่างมีงาน ปึ๊ก ได้ Godly Sprinkler เนี่ยครับ เดี๋ยวปีนขึ้นไปข้างบน พอเราขึ้นมาข้างบนนี้แล้วนะครับ ทุกคนสังเกตเห็นไอ้นี่ไหม ทุกคนสังเกตเห็นไอ้เนี่ยไหมไอ้หัวโล้นเนี่ย ไอ้หัวโล้นเนี่ย ให้เราไปกดคุยกับมันนะผมคุยอันแรกนะผม เนี่ยทุกคนสังเกตเห็นไหม มันขายเมล็ดนะครับ เนี่ยเราซื้อได้เลย เนี่ยแล้วถ้าเกิดแบบใครเหลือนะ ใครตังเหลือๆ เราสามารถ restock หาได้รัวๆเลยนะ อุ้ย อันนี้คือแล้วอันนี้ ว้าว ของดีนะครับ เนี่ยเราก็มีแบบไข่ มีไข่ให้แบบมีไข่ขาย เนี่ยสัตว์ใหม่ 1% นะครับ ประมาณนี้ นะผมสำหรับการเล่นอีเวนต์ใหม่ก็จะประมาณนี้นะครับผม ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กดไลค์ให้ด้วย